แท๊กซี่สายมูฮะโอ้โหมีสาวคนหนึ่งนะไปนั่งรถแท็กซี่แล้วตกกระจายอย่างหนักเลยเพราะว่าเหมือนเข้าไปในป่าดงดิบฮะเจอแต่เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถอะไรเนี่ยนะเตือนครับ
อืม ครับเนี่ยฮะ
นี่
เฟซบุ๊กต้องบอกอะไรจรพใช่ไหม
อืม
เจ้าของเฟซเขาบอกว่าขนลุก ขึ้นรถมาไม่ทันได้มองมัวแต่คุยกับเพื่อนพอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละโอ้โหเครือเถาหลงว่านอาถรรพ์แห่งพงไพรของลุงวิชัยชินวงศ์ครับ บอกว่าสายมูอย่างกูยังต้องกลัวเลยมันนี่แบบ
สายมูอย่างกูยังต้องกลัวเลย
ทั้งนะ
สายมูคืออะไรฮะ
สายมูเขามูเตลู
แปลว่าอะไร
คือเขาเดินสายก็แบบนับถือเครื่องรางของขลังอะไรประมาณเนี้ยเดิน
ไสยศาสตร์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเขาเรียกกันสายมู
ทาง สายมูเรียกสั้นๆมาสายมู
โอ้โหแต่ดูก็น่ากลัวจริงนะเนี่ย มันจะมีงูอะไรอยู่ในบนนั้นหรือเปล่าวะ
อืม
มีหนูมีงูอะไรหรือเปล่าผมไปดูคอมเมนต์นะ
อยู่ ครับ
บอกว่าโอ้โหนี่ถ้าเกิดอุบัติเหตุนี่อันตรายมากนะเนี่ย
อ่า
เกิดอุบัติเหตุอะนะ
เออเพราะว่ามันด้านหน้าเนี่ยลุงจะมองเห็นไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าพอรถชนรถคว่ำเนี่ยบางทีพวกกิ่งไม้มันก็มาปักคอปักตาไงใช่ไหม
เกี่ยว ประมาณนั้น
ไม่รู้ว่าผิดพรบขนส่งอะไรหรือเปล่านะ
นี่เห็นมัน ก่อนหน้านี้ช่วงที่เขามีตั้งด่านโควิดอยู่ ผม ไปค้นมาเขาบอกลุงวิชัยบอกว่าเนี่ยสะสมมาตั้งแต่ปี 2549
นี่ฮะ
แล้วก็ เอามาไว้ที่รถ เขามีความเชื่อทางเครื่องรางของขลังของไม้ชนิดนี้เนี่ยเป็นเครือเถาหลงกาฝากมะยมกาฝากมะรุมฝักคูนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้มาจากป่าดงดิบแล้วก็ป่าช้าในภาคอีสานด้วยกัน
อืม
บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาถามว่า มีผู้โดยสารเนี่ยกลัวไหม ที่เวลาขึ้นรถมาแล้วเจออย่างนี้ก็บอกว่าไม่มีมีแต่จะ ขอเอ่ยปากขอติดตัวไปทั้งนั้น
เหรอ
นี่ไปค้นมาเขาบอกว่าเครือเถาหลงในป่าอาถรรพ์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพวก
ขอเป็นเครื่องรางด้วย
เครื่องรางที่หมอเขมรหมอเสน่ห์ไทยเนี่ยนิยมใช้นะฮะ
อืม
มีต้องบอกอะไรว่ามี
อืม
สรรพคุณนี่ก็ในการทำให้คนทั่วไปเนี่ย มีนิยมแล้วก็มีเสน่ห์เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเรา
เขาเรียกว่ามีมนต์เสน่ห์
อ่า
ว่าไป
ครับ
นะอ่ะเอาละครับนี่ฮะ